นิยายช่อง xian Novel V2 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
บทที่531ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ นี่คือห้องของกู้จวินเฉิงและหลินชิงผิงเอ้อเม่ยรู้ดี แต่ทว่าลึกๆในใจเอ้อเม่ยไม่อยากเหลือที่ว่างนี้ไว้ให้เขาเลย เธอนั่งอยู่ข้างๆพี่สาวไม่ขยับเขยื้อนรอคำสั่งจากพี่สาว หลินชิงผิงส่ายหน้าอย่างเหนื่อยล้า เอ้อเม่ยจึงเข้าใจ เธอลุกขึ้นยืนขวางหน้ากู้จวินเฉิงพี่สาวเหนื่อยแล้วปล่อยให้เธอพักผ่อนดีกว่าค่ะ กู้จวินเฉิงมองข้ามไหล่ของเอ้อเม่ยไปยังหลินชิงผิงที่นอนอย่างอ่อนแรงบนเตียงอ้าปากจะพูดแต่ก็หยุดไว้ เอ้อเม่ยยกมือขึ้นเท้าวงกบประตูท่าทีไล่เขาออกไปนั้นชัดเจนอย่างยิ่ง กู้จวินเฉิงจำต้องพูดว่างั้นฉันลงไปอยู่เป็นเพื่อนจังจูก่อนแล้วกัน เตียงเล็กของจังจูอยู่ในห้องนี้ปกติแล้วกู้จวินเฉิงจะเป็นคนดูแลจังจูรวมกับเธอแต่ในตอนนี้เธอไม่สามารถเข้าใกล้กู้จวินเฉิงได้จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องที่เธอไปเห็นมาแต่คือทนไม่ได้ ไม่รู้ทำไมพอกู้จวินเฉิงเข้าใกล้อาการของเธอก็จะรุนแรงขึ้นมาทันที หลังจากจังจูหลับไปแล้วกู้จวินเฉิงก็อุ้มลูกเข้ามาในตอนนั้นหลินชิงผิงหลับไปแล้วเอ้อเมยจึงไม่สามารถห้ามไม่ให้จังจูเข้ามาได้ทว่าทันทีที่เขาก้าวเข้ามาหลินชิงผิงก็ตื่นทันทีพอเห็นว่าเป็นเขาเธอก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมาทันทีความรู้สึกคลื่นไส้ตีตื้นขึ้นมาในลำคอ เอ้อเมยพยุงเธอลุกขึ้นไปอาเจียนในห้องน้ำอยู่พักใหญ่แต่กลับไม่มีอะไรออกมาเลย เธอยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยด้วยซ้ำจะมีอะไรให้อาเจียนออกมา ตอนที่เอ้อเมยพยุงเธอกลับมาที่ห้องเขาก็ยังคงนั่งอยู่เป็นเพื่อนจังจูจังจูกำลังหลับสนิทดูถ้าคงอีกสักพักกว่าจะตื่น หลินชิงผิงจึงโบกมือให้เอ้อเมยพยุงเธอไปที่ห้องข้างๆซึ่งเป็นห้องเดิมของเอ้อเมยตอนนี้แทบจะว่างเปล่า ในใจของเอ้อเมยรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ไม่รู้จะปลอบโยนพี่สาวอย่างไรทำได้เพียงอยู่เป็นเพื่อนเธอ กู้จวินเฉิงมองแผ่นหลังของหลินชิงผิงหว่างคิ้วขมวดเข้าหากันแน่น ประตูห้องข้างๆปิดลงแล้วเสียงปิดประตูเบามากแต่เสียงแกรกนั้นกลับเหมือนเสียงฟ้าร้องอูอี้ที่กระแทกเข้าใส่หน้าอกของกู้จวินเฉิงอย่างจัง เขาดึงผ้าห่มผืนเล็กขึ้นมาคลุมท้องให้จังจูแล้วเดินลงไปข้างล่าง จื้อหยวนกำลังเล่นอยู่ชั้นล่างพอเห็นเขาเดินลงมาก็เตรียมจะกลับเข้าห้อง หยุดก่อนจะไปไหนกู้จวินเฉิงเรียกไว้ ไปนอนกลางวันครับจื้อหยวนหยุดฝีเท้า มานั่งนี่เขาชี้ไปที่โซฟา จื้อหยวนอิดออดอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยอมเดินไปนั่ง กู้จวินเฉิงมองจื้อหยวนเดิมทีแค่จะมาร่วมงานแต่งงานของน้าเออเมยเธออยู่แค่ไม่กี่วันก็จะกลับแล้วแต่ดูถ้าตอนนี้คงจะยังกลับไปไม่ได้ในเร็ววันนี้นี่ก็ปิดเทอมฤดูร้อนไปเกินครึ่งแล้วต้องคิดเรื่องโรงเรียนของเธอแล้ว ผมจะอยู่กับแม่ครับจื้อหยวนโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิด กู้จวินเฉิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน พรุ่งนี้ฉันจะส่งโทรเลขไปหาเสี่ยวเถียนให้เขาช่วยจัดการเรื่องย้ายออกที่นั่นให้แล้วจะติดต่อโรงเรียนที่นี่ให้ เธอกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิม ห้องเดิมนั่นแหละไปเรียนกับพวกเสี่ยวไม่ นี่เป็นปีสุดท้ายของชั้นประถมแล้วอีกไม่นานก็จะจบขึ้นมัธยมต้น ดูเหมือนกู้จวินเฉิงยังมีเรื่องอยากจะพูดแต่ก็ลังเลอยู่เขาจึงถามเรื่องการเรียนต่อตอนที่เธออยู่กับพวกเสี่ยวไม่ได้ลองทำโจทย์อะไรด้วยกันบ้างไหม ห่างชั้นกับพวกเขามากหรือเปล่า จื้อหยวนเพียงแค่เหลือบมองเขาแต่ไม่ได้พูดอะไร นั่นมันหมายความว่ายังไง ฉันก็แค่กังวลว่าที่นั่นยังไงก็เป็นแค่เมืองเล็กๆในอำเภอความก้าวหน้าในการเรียนการสอนอาจจะไม่เหมือนกับที่เมืองหลวงกู้จวินเฉิงมองเห็นแววตำหนิบางอย่างในสายตาที่เขามองมา จื้อหยวนพูดเพียงว่าคุณรู้แค่ว่าหลักสูตรมันไม่เหมือนกับที่นี่ แต่แม่ผมไม่ใช่แค่รู้ แต่แม่ยังติวเนื้อหาล่วงหน้าให้ผมอีกตั้งเยอะแยะหลังเลิกเรียนด้วย กู้จวินเฉิง เด็กคนนี้เป็นคนที่ปกป้องหลินชิงผิงที่สุดเสมอกู้จวินเฉิงรู้ดีและตอนนี้กับอาการป่วยของหลินชิงผิงก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ล่วงรู้ไปมากน้อยแค่ไหน จื้อหยวนเขาพูดเสียงเบาถ้าหากพวกเราไม่ได้กลับไปที่เกาะไหหนานอีกเลย เธอ ผมรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับไปอยู่ดีน้ำเสียงที่จื้อหยวนใช้พูดนั้นเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าเด็กวัยเดียวกันยังไงผมก็จะอยู่กับแม่ครับ กู้จวินเฉิงครุ่นคิดอยู่นานแล้วจึงเอ่ยถ้าหาก ไม่มีท่าหากครับจื้อหยวนรีบพูดขัดเขาขึ้นมาอย่างร้อนรนแต่ในไม่ช้าก็กลับมีท่าทีห่อเหี่ยวลงอีกครั้งยังไงผมก็จะอยู่กับแม่แม่อยู่ที่ไหนผมก็จะอยู่ที่นั่นถ้าหาก ดวงตาของจื้อหยวนปวดร้าวถ้าเหลือแค่ผมคนเดียวผมก็จะอยู่ตัวคนเดียวครับ ยังไงก็คือจะไม่ตามเขาไปแล้ว ในใจของกู้จวินเฉิงรู้สึกขมขื่นจนแทบทนไม่ไหว บทสนทนานี้ทั้งเขาและจื้อหยวนต่างก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆว่าถ้าหากอะไรจะเกิดขึ้นแต่การไม่พูดนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการพูดออกมา ถ้าหากหลินชิงผิงทิ้งพวกเขาไปจริงๆจื้อหยวนก็จะไม่ตามเขาไปร่อนเร่ที่ไหนอีกแล้วเขาจะอยู่เป็นเพื่อนแม่ของเขา แม่เธอก็ถือว่าไม่ได้เลี้ยงเธอมาเสียเปล่าจริงๆตลอดหลายปีนี้เขาพูดเสียงเบา แต่สิ่งที่จื้อหยวนคิดกลับเป็นมันจะไม่มีวันนั้นหรอกแต่ว่าถ้าเผื่อไม่ว่าจะมีวันนั้นหรือไม่ก็ตามเขาจะต้องทำเหมือนกับแม่นั่นคือคิดจัดการเรื่องราวในอนาคตไว้ให้ดีเขาไม่เพียงแต่จะอยู่ต่อด้วยตัวเองแต่เขาจะต้องพาน้องสาวอยู่ด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่เลี้ยงนะเขาได้ยินมาเยอะเกินไปแล้ว กู้จวินเฉิงไม่รู้ว่าเขากำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็ถามคำถามที่เขาอยากถามออกมาจื้อหยวน2วันนี้แม่เธอออกไปไหนมาบ้างไปเจอใครมาบ้าง ไม่รู้ครับผมจะไปนอนกลางวันแล้วจื้อหยวนลุกขึ้นยืนเดินกลับเข้าห้องไป ปฏิกิริยาของจื้อหยวนที่มีต่อเขานั้นเย็นชาจนผิดปกติ ถ้าจะบอกว่าท่าทีของจื้อหยวนนั้นผิดปกติปฏิกิริยาของหลินชิงผิงก็ยิ่งเหลือเชื่อกว่า หลินชิงผิงแทบจะอาเจียนออกมาทุกครั้งที่เห็นหน้าเขา ตอนเที่ยงที่ในครัวก็เป็นแบบนั้นตอนที่อยู่ในห้องก็เป็นแบบนั้นเดิมทีเขาคิดว่าเธอคงไม่สบายจริงๆเตรียมจะเกลี้ยกล่อมเธอให้ยอมไปโรงพยาบาลตรวจดูอาการให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผลก็คือพอถึงมื้อเย็นกู้โยเหลียนทำอาหารที่หลินชิงผิงชอบแม้แต่ตอนที่ยังอยู่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้หลินชิงผิงไม่เจริญอาหารเธอก็ยังบังคับตัวเองให้กินบ้างเล็กน้อยไม่ว่าจะกินมากหรือกินน้อยเธอก็แทบจะไม่อาเจียนอีกแล้วแต่มื้อเย็นนี้ทันทีที่เขาปรากฏตัวข้างโต๊ะอาหารหลินชิงผิงก็เริ่มยกมือขึ้นปิดปากอีกครั้งทำท่าเหมือนจะทนไม่ไหว พี่คะเมยร้องเรียกเธออย่างเป็นกังวล หลินชิงผิงไม่ได้พูดอะไรพยุงเก้าอี้ไว้แล้วลุกเดินเข้าห้องน้ำไป เมยรีบตามเข้าไปและในที่สุดก็พอจะเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้างพี่คะพี่ไม่ได้ แค่เห็นหน้าเขาก็จะอาเจียนแล้วใช่ไหมหลินชิงผิงยังคงอาเจียนลมเหมือนเดิมแต่ก็พยักหน้า พอหลินชิงผิงรู้สึกดีขึ้นแล้วเดินกลับออกมากู้จวินเฉิงก็หายไปจากโต๊ะอาหารแล้วกู้โหย่วเหลียนเข้ามาประคองเธออีกด้านให้เธอนั่งลง หลินชิงผิงฝืนยิ้มฉันยังไม่ได้กินเลยกินกันต่อเถอะค่ะ ไม่มีใครเอ่ยถึงกู้จวินเฉิงอีกจังจูพริบตาปริบๆยื่นมือน้อยๆชี้ออกไปข้างนอกกำลังจะอ้าปากพูดก็ถูกจื้อหยวนยัดเนื้อคำหนึ่งเข้าปากให้จังจูกินเนื้อนะพี่ชายป้อน จังจูมัวแต่เคี้ยวเนื้อเลยไม่มีจังหวะได้พูด คืนนั้นเมื่ออยู่เป็นเพื่อนหลินชิงผิงส่วนกู้โยเหลียนกับจื้อหยวนก็อยู่เล่นเป็นเพื่อนจังจูตลอดจนกระทั่งจังจูง่วงจนทนไม่ไหวเล่นเล่นอยู่ก็เอนตัวฟุบหลับไปบนโซฟา หลังจากที่บ้านของหลินชิงผิงปิดไฟทุกดวงมืดสนิทไปหมดแล้วเสียงไขกุญแจก็ดังขึ้นกู้จวินเฉิงถึงได้กลับมา เพียงแต่พอรุ่งเช้าหลินชิงผิงตื่นขึ้นมาในบ้านก็ยังคงไร้เงาของกู้จวินเฉิง เมื่ออยู่เป็นเพื่อนเธอตอนล้างหน้าล้างตาแล้วก็ลงไปกินข้าวเช้าข้างล่าง หลินชิงผิงเพิ่งสังเกตเห็นว่าประตูหน้าบ้านเปิดอยู่แต่กู้โยเหลียนอยู่ในครัวส่วนจังจูก็ไม่อยู่ในบ้าน พอเงี่ยหูฟังดีๆก็ได้ยินเสียงจังจูอยู่ที่ลานหน้าบ้านเธอนึกว่าจังจูเล่นอยู่กับจื้อหยวนที่ลานบ้านพอออกไปดูเท่านั้นร่างกายก็พลันแข็งทื่อ จูจูยังจำฉันได้ไหมฉันมีขนมให้เธอกินนะเอาไหมเรียกฉันว่าหมาม้าที่หนึ่งสิแล้วฉันจะให้ขนมเธอกิน บทที่532ที่แท้ก็เคยเจอกันมาก่อน วินาทีนั้นหลินชิงผิงรู้สึกเพียงว่าเลือดทั้งร่างของเธอกำลังสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงที่ศีรษะ ร่างกายที่อ่อนแอของเธอไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเธอรีบถลาวิ่งตรงไปยังประตูรั้วหน้าบ้าน และที่หน้าประตูรั้วนั้นใบหน้าอ้วนกลมเล็กๆของจังจูกำลังป่องลมคิ้วน้อยๆขมวดเข้าหากันแน่น ส่วนหลานเซียงกำลังถือช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งล่อลวงแกอยู่จูจูจ้าเร็วเข้าสิเรียกหมาม้าทีแล้วฉันจะให้ เพีย หลานเซียงยังพูดไม่ทันจบก็ถูกฝ่ามือน้อยๆของจังจูตบเข้าที่ช็อกโกแลตจนร่วงหล่นลงพื้น แกหลานเซียงโกรธจนแทบทนไม่ไหวแต่พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นหลินชิงผิงพุ่งตรงเข้ามาแล้วสีหน้าของเธอก็พลันซีดเผือดรีบหันหลังวิ่งหนีไปทันที จังจูยังคงกระทืบเท้าอยู่ตรงนั้นชี้ไปยังแผ่นหลังของหลานเซียงที่กำลังวิ่งหนีพลางคำรามเสียงดังคนเลว หลินชิงผิงวิ่งมาถึงข้างกายจังจูโผเข้ากอดจังจูไว้แน่นส่วนหลานเซียงก็วิ่งหนีไปไกลแล้ว พอจังจูเห็นแม่ก็หันกลับมากอดแม่ไว้แน่นใบหน้าเล็กๆแนบชิดกับเธอฟ้องแม่ใหญ่หมาม้าคนเลวจูจูตี ขณะที่พูดก็ยังแสดงท่าทางดุแต่น่ารักแบบเด็กๆกำหมัดเล็กๆทั้งสองข้างไว้แน่น เดิมทีหลินชิงผิงกำลังโกรธจนไฟลุกท่วมแต่พอได้ยินคำพูดของจังจูก็เปลี่ยนเป็นเต็มไปด้วยความกังวล จังจูของเราเก่งที่สุดเลยไม่โดนคนเลวหลอกเธอชมเชยจังจูก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นก็กำชับต่อไปถ้าจังจูเจอคนเลวอีกอย่าสู้เองนะลูกต้องเรียกหม่าม้าเรียกน้าเออเมยหรือเรียกพี่ชายให้มาช่วย เธอเป็นกังวลว่าถ้าหากเจอคนเลวจริงๆขึ้นมาจะทำอย่างไรจังจูตัวเล็กแค่นี้จะไปสู้ได้ยังไง แต่จังจูกลับเถียงอย่างมีเหตุผลหม่าม้าไม่อยู่นะเออเมยไม่อยู่พี่ชายไม่อยู่ พูดพลางกางมือทั้งสองข้างออกจูจูเก่งตีคนเลว เจ้าตัวเล็กทำท่าภูมิใจอย่างยิ่งจูจูไม่ไปกับคนเลว นี่คือการอบรมเตือนภัยเรื่องการถูกลักพาตัวที่คอยสอนแกอยู่เสมอว่าห้ามกินของที่คนอื่นให้และห้ามตามคนอื่นไปไหนนอกจากคนในครอบครัว ดูเหมือนแกจะจดจำได้ทั้งหมดเพียงแต่คำพูดหนึ่งของจังจูก็สะกิดใจเธอเช่นกันถ้าหากแกอยู่ลำพังขึ้นมาจะทำอย่างไร ทำได้เพียงกำชับแกอีกครั้งว่าห้ามออกมาเล่นข้างนอกตามลำพังเด็ดขาด ค่ะจังจูรับคำเสียงหวานเจี๊ยบจากนั้นก็พูดต่อไม่ได้เล่นคนเดียวพี่ชายซื้อขนม พูดจบพอดิบพอดีกับที่จื้อหยวนวิ่งกลับมาบ้านอย่างรวดเร็ว ที่แท้เดิมทีจื้อหยวนพาจังจูเล่นอยู่ที่ลานหน้าบ้านจังจูเกิดอยากกินขนมเปี๊ยะที่เคยกินเมื่อหลายวันก่อนขึ้นมากระทันหันที่บ้านดันหมดพอดีจื้อหยวนจึงพาน้องสาวกลับเข้าบ้านไปให้แกอยู่ในบ้านเขาจะออกไปซื้อให้แต่ผลก็คือจังจูกลับแอบเปิดประตูออกมาเล่นเอง หลินชิงผิงกำชับจังจูว่าต่อไปนี้ให้รอพี่ชายอยู่ในบ้านห้ามออกไปไหนคนเดียว น้องสาวออกไปเจอคนเลวเหรอครับจื้อหยวนถามอย่างร้อนรนผมไม่น่าปล่อยให้น้องอยู่บ้านคนเดียวเลย อันที่จริงตอนนั้นในบ้านนอกจากหลินชิงผิงที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ยังมีกู้โหย่วเหลียนกับเอ้อเม่ออยู่ด้วยจื้อหยวนไม่คิดเลยว่าในสถานการณ์แบบนี้จังจูจะยังมาเจอคนเลวได้อีก ไม่โทษเธอหรอก เจ้าโง่หลินชิงผิงรีบกล่าวเพียงแต่เรื่องนี้ทำให้ทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นจริงๆและที่สำคัญหลินชิงผิงได้ยินอย่างชัดเจนว่าหลานเซียงพูดประโยคหนึ่งว่าเธอยังจำฉันได้ไหมนั่นก็หมายความว่าพวกเขาเคยเจอกันมาก่อน จังจูเคยเจอหลานเซียงงั้นเหรอแกจะมีโอกาสไปเจอหลานเซียงได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว หลินชิงผิงพอคิดถึงความเป็นไปได้นี้ก็รู้สึกเจ็บจุกในอกจนแทบทนไม่ไหว กู้จวินเฉิงคุณกล้าพาลูกสาวฉันไปพบผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอ กู้จวินเฉิงกลับมาตอนที่หลินชิงผิงกำลังกินข้าวเช้าพอกลับมาถึงเขาก็ไม่เข้ามาในบ้านด้วยซ้ำทำเพียงแค่เคาะประตูจื้อหยวนเป็นคนไปเปิดประตูพอประตูเปิดออกข้างนอกก็มีเพียงถุงผลไม้หนึ่งถุงกับซาลาเปาไส้เนื้อที่พวกเขาชอบกินมากตอนมาถึงเมืองหลวงใหม่ๆหนึ่งห่อ มีแต่ของไม่มีคน แต่จังจูในตอนนั้นกำลังเกาะหน้าต่างเล่นอยู่พอดีกับที่เห็นแผ่นหลังของกู้จวินเฉิงที่กำลังก้าวยาวๆเดินออกจากรั้วไปจังจูผู้ไม่รู้อิโนอิเน่ก็ตะโกนออกไปนอกหน้าต่างเสียงดังป่าป๊า ฝีเท้าของกู้จวินเฉิงถึงกับสะดุดกึก จางจูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้เจอป่าป้ามานานมากแล้วถึงแม้ว่าอันที่จริงจะผ่านไปแค่ไม่กี่วันก็ตาม แต่จางจูคือคนที่กู้จวินเฉิงประคบประงมเลี้ยงมาในอุ้มมือตอนเด็กๆเขากล่อมนอนทั้งร้องเพลงทั้งเป่าหีบเพลงปากความผูกพันที่จางจูมีต่อเขานั้นเป็นรองก็แค่แม่เท่านั้น หลังจากได้ยินเสียงเรียกของลูกสาวกู้จวินเฉิงก็หยุดฝีเท้าจากนั้นจางจูก็วิ่งพรวดออกไปทางประตูที่เปิดอยู่พอวิ่งไปถึงหน้าประตูแกก็นึกอะไรขึ้นได้หันกลับมาพูดกับหลินชิงผิงจูจูไม่ออกไปคนเดียวป่าป๊า มือน้อยๆของแกชี้ออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่รอช้าอีกต่อไปวิ่งตรงไปหากู้จวินเฉิงที่อยู่ด้านนอก ความเจ็บปวดในใจของหลินชิงผิงยากเกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ จางจูรักพ่อของแกนี่คือความจริงแล้วจะให้เธอปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังไว้ในใจของจางจูให้แกเกลียดพ่อของตัวเองอย่างนั้นหรือ ขณะที่กำลังครุ่นคิดกู้จวินเฉิงก็อุ้มจางจูเดินมาถึงหน้าประตูแล้วเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองหลินชิงผิงแต่ไม่กล้าเข้ามา ร่างกายเล็กๆของจางจูกลับเอนตัวเข้ามาข้างในแถมยังพูดกับแม่เสียงดังอย่างดีใจหมาม้าป่าป๊ากลับมา แกคงนึกว่าแม่ก็คงเหมือนกับแกที่ไม่ได้เจอป่าป๊ามานานพอเห็นป่าป๊ากลับมาก็คงจะดีใจเหมือนกันสินะ แต่หลินชิงผิงกลับเอาแต่มองกู้จวินเฉิงที่หน้าประตูโดยไม่พูดอะไรในดวงตาไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆราวกับกำลังมองคนแปลกหน้า กู้จวินเฉิงก็มองเธอเช่นกันราวกับกำลังรอให้เธอพูดเชื้อเชิญให้เขาเข้าไป หลินชิงผิงยังคงไม่พูดอะไร เขารออยู่ครู่หนึ่งจังจูในอ้อมแขนของเขาก็เริ่มกระวนกระวายใจไม่ไหวพยายามโผตัวเข้าไปข้างในไม่หยุด เขาลองก้าวขาข้างหนึ่งข้ามธรณีประตูเข้ามาหลินชิงผิงก็ยังคงไม่พูดอะไร เขาจึงก้าวเข้ามาทั้งตัว จางจูพยายามพุ่งตัวเข้าไปหาหลินชิงผิงอย่างแรงเขาก็เลยต้องเดินตามแรงของจางจูไปในที่สุดก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าหลินชิงผิงจางจูถลายตัวลงจากอ้อมแขนของกู้จวินเฉิงแต่ก็ยังจูงมือกู้จวินเฉิงไว้แน่นใบหน้ายิ้มแย้มเบิกบานมาม่าป้าป๊ากลับมา ป้าป๊ากลับมาแล้วนะทำไมมาม่าไม่พูดอะไรเลย หลินชิงผิงไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ในที่สุดจังจูก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติระหว่างป้าป๊ากับมาม่าแกเงยหน้ามองป้าป๊าทีหนึ่งแล้วก็มองมาม่าทีหนึ่งไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ป้าป๊าแกเขย่ามือกู้จวินเฉิงจากนั้นก็ดึงมือทั้งสองข้างของกู้จวินเฉิงไปโอบกอดหลินชิงผิงแถมยังพูดอย่างร้อนใจป้าป๊ากอด หลินชิงผิงรีบคว้าตัวจังจูมาอุ้มไว้ให้มาม่ากอดดีไหม จางจูชะงักไปแกอยากให้ป้าป๊ากอดมาม่านี่นา กู้จวินเฉิงรีบพูดขึ้นทันทีเดี๋ยวพ่อไปอุ่นซาลาเปาล้างผลไม้ก่อน จางจูหมาม้าเล่านิทานให้ฟังดีไหมหลินชิงผิงกล่าว จางจูชอบฟังนิทานความสนใจจึงถูกเบี่ยงเบนไปทันทีแกเอนตัวซบแม่ตั้งใจฟังอย่างเคลิบเคลิ้ม ไม่รู้ว่าวันนี้จางจูตื่นกี่โมงบางทีอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยจากการสู้กับคนเลวมาพอได้ฟังนิทานข้าวเที่ยงยังไม่ทันได้กินก็เผลอหลับไปเสียแล้ว เมื่อช่วยหลินชิงผิงอุ้มจังจูกลับไปนอนที่เตียงเล็กในห้องภาพที่จังจูลากกู้จวินเฉิงมาอยู่ต่อหน้าหลินชิงผิงเมื่อครู่เธอก็เห็นเช่นกันในใจรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก ฉันก็จะพักผ่อนเหมือนกันไม่ต้องเรียกกินข้าวนะหลินชิงผิงกล่าว เมื่อพยักหน้าแล้วเดินออกไป แต่หลินชิงผิงกลับข่มตาหลับไม่ลงในหัวของเธอมีภาพสองภาพฉายสลับกันไปมาภาพที่หลานเซียงกำลังกล่อมให้จังจูเรียกแม่สลับกับภาพที่จังจูลากกู้จวินเฉิงให้มากอดเธอ ความโกรธแค้นในใจยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นกู้จวินเฉิงถ้าคุณเป็นมนุษย์สักหน่อย ประโยคนี้ยังคิดไม่ทันจบกู้จวินเฉิงก็ค่อยๆผลักประตูห้องนอนเข้ามา บทที่537กู้จวินเฉิงคุณว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม หมาม้าจูจูคิดถึงหมาม้า หมาม้าหายแล้วยังคะ จูจูเป่าเป่าหมาม้าไม่เจ็บ ร่างกายอุ่นๆของจังจูแนบชิดอยู่กับเธอแขนอ้วนๆเล็กๆโอบรอบคอเธอไว้เป่าลมฟู่ๆใส่เธอกลิ่นนมอ่อนๆลมหายใจอุ่นๆรินรดอยู่บนใบหน้าของเธอราวกับว่าทั้งร่างของเธอกำลังจะหลอมละลายไปในไออุ่นนี้ จังจูหลินชิงผิงกอดลูกสาวไว้น้ำตาร้อนเผาก็ทะลักออกมาในทันที ความผูกพันที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจพรั่งพรูออกมาดุจน้ำพุ มาม่าไม่ร้องนะจูจูเป่าเป่าจังจูนึกว่ามาม่าเจ็บป่วยไม่สบายจนร้องให้แกจึงป่องแก้มกลมๆแล้วเป่าลมใส่เธออย่างแรง หลินชิงผิงแนบใบหน้าเข้ากับแก้มของจังจูแน่นน้ำตาไหลพรากราวกับสายฝน แบบนี้จังจูก็เป่าลมให้เธอไม่ได้แล้วแกก็เลยร้อนใจขึ้นมามาม่าจูจูเป่าเป่า จังจูเด็กดีมาม่าไม่เจ็บมาม่าไม่ต้องเป่าเป่ามาม่าไม่เพราะมาม่าคิดถึงจังจูต่างหากหลินชิงผิงพูดไปทั้งน้ำตาทั้งรอยยิ้มลูบไล้เส้นผมนุ่มๆของจังจู ผมของจังจูมัดเป็นจุกเล็กๆแต่ก็มัดไว้อย่างยุ่งเหยิงพอหลินชิงผิงเห็นเธอก็แกะจุกนั้นออกแล้วมัดผมให้แกใหม่ ดวงตาทั้งสองข้างของจังจูคลอไปด้วยน้ำตามองเธออย่างสงสัยมือน้อยๆนุ่มนิ่มยื่นมาเช็ดน้ำตาบนใบหน้าให้เธอหมาม้าไม่เจ็บร้องไห้ หมาม้าไม่เจ็บแล้วทำไมต้องร้องให้ด้วย หลินชิงผิงจึงใช้นิ้วมือสางผมให้แกพลางพูดว่าเพราะว่าหมาม้าคิดถึงจังจูยังไงล่ะ จังจูได้ยินดังนั้นปากเล็กๆก็เบะออกทำท่าจะร้องให้อีกคนจูจูคิดถึงหมาม้า คำพูดประโยคเดียว ก็ทำเอาน้ำตาของหลินชิงผิงร่วงหล่นเป็นเม็ดโต เห็นท่าว่าสองแม่ลูกจะร้องให้กันไม่หยุดไม่หย่อนกู้จวินเฉิงจึงก้าวเข้ามาชวนจังจูคุยจังจูไม่ร้องนะเดี๋ยวมาม่าหายป่วยก็กลับบ้านแล้ว จังจูพอเห็นเขาก็ใช้นิ้วอ้วนๆชี้ไปที่ผมตัวเองป้าป้าผมเจ็บๆจะเอามาม่าหวี แถมยังลากเสียงยาวเป็นการฟ้องแม่ด้วยป้าป้ามัดผมให้หนูเจ็บ ได้จะมาม่าหวีให้หลินชิงผิงสูดจมูกแรงๆกลั้นน้ำตาให้กลับเข้าไปเริ่มหวีผมให้จังจู หลังจากมัดเสร็จจังจูก็เอียงคอถามหลินชิงผิงหมาม่าจูจูสวยไหม สวยสิคะจังจูของเราสวยที่สุดหลินชิงผิงพูดทั้งรอยยิ้มที่อาบไปด้วยน้ำตา จังจูหันไปพูดกับกู้จวินเฉิงอย่างภาคภูมิใจหมาม้าผมสวย กู้จวินเฉิงจึงแกล้งพูดกับแกป่าป้าหวีผมให้ไม่สวยเหรอ จังจูฮึดฮัดเสียงหนึ่งส่ายหน้าอย่างแรงจากนั้นก็ซบหน้าลงไปในซอกคอของหลินชิงผิงพูดเสียงอู้อี้นุ่มนวลหมาม้าจูจูคิดถึงหมาม้ารีบๆกลับบ้าน จ้าหมาม้าจะรีบกลับบ้านหลินชิงผิงรู้สึกจุกที่จมูกโอบกอดจังจูไว้เบาๆกู้จวินเฉิงยืนมองภาพนี้อยู่ข้างๆในใจก็พลอยรู้สึกตื้นตันจนเจ็บหน่วงภาพที่ปรากฏขึ้นในใจ จะคือชีวิตประจำวันที่อบอุ่นของครอบครัว4คนบนเกาะไหหนานรอให้หลินชิงผิงผ่าตัดเสร็จร่างกายฟื้นฟูไม่ว่าในอนาคตจะอยู่ที่เกาะไหหนานหรืออยู่ที่เมืองหลวงความอบอุ่นก็จะยังคงกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม จางจูไม่ได้อยู่ในห้องพักผู้ป่วยนานนัก ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเล็กจะเกาะติดแม่ไม่ยอมห่าง จื้อหยวนต้องเกลี้ยกล่อมเธออยู่นานมากถึงจะยอมเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จตอนที่จากไปก็ยังคงเบะปากน้อย หาทำถ้าเหมือนจะร้องให้ออกมาแต่เพราะสัญญากับพี่ชายไว้แล้วว่าต้องกล้าหาญก็เลยฝืนทนเอาไว้ หลังจากจังจูจากไปบ่ายวันนั้นหลินชิงผิงก็จมอยู่ในความเงียบ เธอไม่ได้หลับแต่กลับเงียบมากราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อถามเธอเธอก็แค่ส่ายหน้าไม่ได้พูดอะไร จนกระทั่งตอนเย็นกู้จวินเฉิงก็มาอีกครั้ง ครั้งนี้หลินชิงผิงไม่ได้ไล่เขาไปกลับกวักมือเรียกเขามานั่งที่ข้างเตียง กู้จวินเฉิงเธอทำท่าทางเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างจังจูเป็นลูกสาวของฉันจริงๆเหรอ กู้จวินเฉิงตอบอย่างใจเย็นแน่นอนสิ เขายังบอกรายละเอียดว่าจังจูเกิดวันไหนเธอคลอดที่โรงพยาบาลไหนทั้งหมดอย่างละเอียดถ้าเธอไม่เชื่อรอเธอออกจากโรงพยาบาลตอนที่เรากลับไปที่เกาะไหหนานฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลประวัติการรักษาตัวตอนคลอดของเธอยังอยู่เลย หมอเชาบอกว่าคนที่อาจจะสงสัยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเป็นภาพหลอนหรืออาจจะยึดถือเอาภาพหลอนว่าเป็นเรื่องจริงนี่เธอกำลังสงสัยว่าจังจูไม่ใช่เรื่องจริงงั้นเหรอ แต่หลินชิงผิงกลับพยักหน้าช้าๆฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง ความรู้สึกนี้มันรุนแรงมาก แต่ว่า สายตาของเธอจับจ้องไปที่กู้จวินเฉิงคุณไม่ใช่พ่อแท้ๆของจังจูใช่ไหม กู้จวินเฉิง เมย บทที่538เรื่องที่น่าสิ้นหวังยิ่งกว่า พอมองเห็นสีหน้าของกู้จวินเฉิงที่ค่อยๆดำคล้ำลงแต่เขาก็ยังคงแสดงท่าทีอดทนอย่างยิ่งพูดถามเธอเสียงเบาแล้วเธอคิดว่าใครเป็นพ่อแท้ๆของจังจูล่ะ หลินชิงผิงขมวดคิ้วในทันทีท่าทางกลัดกลุ้มปัญหานี้ฉันก็คิดไม่ตกเหมือนกัน เธอลดเสียงลงแต่ฉันกล้ายืนยันเลยว่าไม่ใช่คุณพวกเราไม่ได้เรื่องนั้นๆกันสักหน่อยนี่นา เธอยังทำท่าทางเหมือนเป็นคนมีคุณธรรมตบแขนเขาเบาๆฉันจะยัดเยียดความรับผิดชอบให้คุณแบบนี้ไม่ได้ กู้จวินเฉิงรู้สึกเพียงหน้ามืดตาลายพูดด้วยน้ำเสียงแฝงในถ้างั้นฉันก็ต้องขอบคุณเธอด้วยสินะ ไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกหลินชิงผิงโบกมือฉันเลี้ยงลูกเองได้ไม่มีปัญหาฉันรวยมากนะพูดจบเธอยังปลอบใจกู้จวินเฉิงอีกคุณก็วางใจเถอะแค่เลี้ยงจื้อหยวนเพิ่มอีกคนก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแถม อันที่จริงเธออยากจะบอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแต่เธอก็ไม่กล้ายืนยันขนาดนั้นอย่างไรเสียเธอก็รู้ตัวดีว่าตัวเองกำลังป่วยหนักครั้งนี้ต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกไม่รู้ว่าหลังผ่าตัดจะเป็นอย่างไรบ้าง เธอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ปลอบใจกู้จวินเฉิงต่อต่อให้ครั้งนี้ฉันเกิดเป็นอะไรไป ฉันก็ยังมีเอ้อเมยอยู่นะเอ้อเมยรับปากฉันแล้วว่าจะช่วยดูแลจังจูกับจื้อหยวนคุณก็ไปทำงานอย่างสบายใจเถอะไม่ต้องมาอยู่เฝ้าฉันที่นี่แล้ว ความฝันที่ฉันเล่าให้คุณฟังนะถึงฉันจะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่คุณระวังตัวไว้หน่อยก็ไม่เสียหายอะไร เธอพร่ำบ่นสั่งเสียเขาเหมือนกำลังสั่งเสียเพื่อนบ้านผู้เป็นพี่ชาย ความรู้สึกแบบนี้มันแย่มาก ในถ้อยคำของเธอไม่มีความรู้สึกใดๆหลงเหลืออยู่เลยบอกว่าเหมือนสั่งเสียเพื่อนบ้านแต่ความจริงก็ไม่ต่างอะไรกับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าเหมือนคนแปลกหน้าสองคนที่บังเอิญมาพบกันต่างฝ่ายต่างทักทายกันหนึ่งประโยคอ้าวคุณจะไปไหนเหรอ ฉันจะไปที่ไกลๆอ้องั้นก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ เธอพูดกับเขาก็ด้วยน้ำเสียงแบบนี้ คนเรานี่มันแปลกจริงๆบางครั้งการถูกเกลียดก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ความห่างเหินความรู้สึกเป็นคนแปลกหน้ามันคือสิ่งที่น่าสิ้นหวังยิ่งกว่าความเกลียดชังเสียอีก หลินชิงผิงเขามองเธอพูดเบาๆเราแต่งงานกันมา8 ปีแล้วนะ ใบหน้าที่เรียบเฉยของหลินชิงผิงถึงได้ปรากฏร่องรอยความประหลาดใจขึ้นมาจริงๆเหรอ8 ปีถ้างั้นคุณ หลินชิงผิงมองสำรวจเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาพยักหน้าเบาๆใช่8 ปีแล้วฉันไม่ได้เสียสละแขนขาก็ไม่ได้ขาดหายไปไหนฉันสบายดี หลินชิงผิงอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วก็พลันถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกพยักหน้าก็ดีนะคุณสบายดีก็ดีแล้วคุณเป็นคนดีก็ควรจะได้รับผลตอบแทนที่ดี กู้จวินเฉิงก็อึ้งไปเช่นกันไม่รู้ว่าจะตอบสนองต่อปฏิกิริยาแบบนี้ของเธอยังไงดี ถ้างั้นก็ดีเลยหลินชิงผิงถอนหายใจยาวอย่างจริงใจอีกครั้งสหายกู้ฉันจำได้ว่าเดิมทีคุณมีเพื่อนสมัยเด็กชิงเหมยจูมาอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอเธอยังจำคุณได้ตลอดเลยนะคุณก็รู้ ตอนนี้หัวสมองฉันมันค่อนข้างเลอะเลือนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปแต่งงานกับคุณได้ยังไงแถมยังแต่งกันมาตั้ง8 ปีนี่มัน เธอยังรู้สึกกระดากอายอยู่บ้างแถมยังไปมีลูกกับคนอื่นอีกฉันนี่ต้องขอโทษคุณจริงๆคุณวางใจเถอะเราหย่ากันนะฉันไม่เอาอะไรเลย ในดวงตาลึกซึ้งของกู้จวินเฉิงคลื่นอารมณ์มันมืดมิดกำลังปั่นป่วนเธอลืมเรื่องราวที่ใช้ชีวิตรวมกับเขาไปหมดสิ้นแต่กลับยังจำเฉินเซี่ยได้แม่นงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะท่าทีของเธอมันดูจริงจังจนไม่เหมือนกับการแสดงเขาก็คงจะสงสัยไปแล้วว่าเธอกำลังจงใจแก้แค้นเขาเรื่องที่เขาเคยหลอกลวงเธอในอดีต หลินชิงผิงเขาเอ่ยเลิกคิดฟุ้งซ่านได้แล้ว ฉันคือสามีของเธอ พวกเราเป็นการแต่งงานในกองทัพยาไม่ได้หรอก เธอก็ตั้งใจพักฟื้นร่างกายให้ดีเถอะ ถ้างั้นหลินชิงผิงถึงกับจุกพูดไม่ออก ไม่ต้องถ้างั้นท่านี่แล้ว จางจูคือลูกของเรา หลินชิงผิงพอได้ยินแววตาก็ยิ่งเต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือเธอมองไปทางเอ้อเมยอยากจะได้คำตอบจากเอ้อเมยแต่เอ้อเมยกลับรู้สึกว่าหัวข้อสนทนานี้เทไม่ขอร่วมวงด้วยดีกว่า ฉันไปถามพยาบาลหน่อยดีกว่าว่าตอนกลางคืนยังมียาอะไรอีกไหมเอ้อเมยรีบเผ่นออกไป หลินชิงผิงพักอยู่ห้องคู่เตียงข้างๆเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อเช้ายังไม่มีคนไข้ใหม่ย้ายเข้ามาเพิ่มเมยออกไปในห้องนี้ก็เหลือเพียงกู้จวินเฉิงกับเธอ หลินชิงผิงรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก กู้จวินเฉิงนั่งลงที่ขอบเตียงของเธอ สหายกู้คุณหลินชิงผิงแสดงอาการตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด กู้จวินเฉิงถอนหายใจเบาๆเธอไม่ต้องเกรง ฉันไม่ได้เกรงสักหน่อยหลินชิงผิงแทบจะเขียนคำว่าปากไม่ตรงกับใจไว้บนหน้าผากอยู่แล้ว กู้จวินเฉิงแขนออกแล้วรวบตัวเธอเข้าไปกอด ร่างทั้งร่างของหลินชิงผิงที่อยู่ในอ้อมกอดของเขาแข็งทื่อไปหมด กู้จวินเฉิงยิ่งรู้สึกหมดหนทางสองแขนกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้นเล็กน้อยร่างในอ้อมแขนก็ยิ่งเกร็งมากขึ้นไปอีก อย่ากลัวไปเลยในที่สุดกู้จวินเฉิงก็ทำเพียงจุมพิตเบาๆที่หน้าผากของเธอต่อให้ฉันจะเลวร้ายแค่ไหน ก็คงไม่ทำอะไรเธอในเวลาแบบนี้หรอก ถ้างั้นคุณหลินชิงผิงรู้สึกว่าท่าทางที่ถูกเขากอดอยู่นี้มันค่อนข้างอึดอัด ฉันแค่อยากจะบอกเธอเขากระซิบที่ข้างหูเธอเรื่องนั้นๆที่เธอพูดนะพวกเราไม่ใช่แค่เคยทำแต่มันยังดีมากด้วย พวกเราคือสามีภรรยากันจริงๆ กู้จวินเฉิงรู้สึกได้ว่าหลังจากที่เขาพูดประโยคนี้จบร่างในอ้อมแขนของเธอก็ยิ่งแข็งทื่อมากขึ้นไปอีก เขาคลายอ้อมกอดออกจากไหล่เธอไว้แล้วก็เห็นเธอกำลังเบิกตากว้างด้วยสีหน้าที่ราวกับฟ้าถล่ม เป็นอะไรไปเขาคิดว่าคำพูดของเขาไปกระทบกระเทือนจิตใจเธอเข้า คุณฉันเธอชี้ไปที่เขาแล้วก็ชี้มาที่ตัวเองพวกเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้วเหรอ ใช่เขาตอบอย่างหนักแน่นความสัมพันธ์ของพวกเราดีมากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหลายปีช่วยกันเลี้ยงดูจื้อหยวนและให้กำเนิดจังจูจังจูคือลูกของเรา แต่ว่าทำไมฉันถึงไม่รู้สึกกับคุณเลยสักนิดหลินชิงผิงพูดไปได้ครึ่งหนึ่งก็ชี้ออกไปข้างนอก